สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่สามกันเอ่อตุลาคมนะครับ สามตุลาคม เช้าที่คลองสามครับตำบลคลอง ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้องอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ตื่นเช้ามากกันนกขัน สนั่นเลย เฮ้ยพี่พี่น้องพยายามเลย อีซูซุสีบอลเงินสีเดียวกันเลยพี่น้อง แต่ว่า หล่อคนงามกว่าว่ะ เปิด ยางโก้เลย พยายามกันแต่เช้าครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้พี่น้องมายามแต่เช้า
เออพี่น้องว่าหลีกน้ำ
มาเล่นน้ำ มาแต่ทางไหนเนาะไกลไปไหนเนาะเนี่ยเนาะ
สองสองนี่นะครับ
ข้องสองเนาะ
ครับ
มาถึงห้องสองเลย
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงเว้ากัน มานำเสียงนกเสียงหนูนี่แหละ
แนวมักเนาะครับ
นั่นเอาครับเอาขึ้นไว้ เล่นเล่น ใส่ไว้เล่นพอได้ฟังมันสิโตกันดอก สองตัวมาเชิญเข้ามาบ้านได้มา
ครับ
ครับผม
โอ้สมไกลเราอยู่ห้องสองไกลดิ
แมน
ห้องไกล
โอ้ยผมไปดูผมไปแข่งนกดูตัว อยู่ไอ้ยาราสิบสี่ ไอยาราสิบสี่ไปสนามแข่งนกหัวจุกครับ
โอ้ยไอสนามมอง
ไอ้ยาล่าน่ะ
ครับ
สิบสี่ได้มองซอย
เออหวังเขาเห็น
สิบสี่ผมไปประจำแล้วนะ อ่ะเปิดประตูให้พี่น้องเพิ่นมา
งัวลง
ยาม สิมากินกาแฟก่อน กินกาแฟก่อน เอานกขึ้นไว้ตัวหนึ่ง
นั่น
ต้นหันเนี่ยพุ่น
โอ้เฮ้ยหวัง
ก็สิมาพี่น้องเพิ่นก็สิมาเบิ่งนกเบิ่งหนูนี่ละ <laughs> ฟังนกฟังหนูนำกัน
คนสอบนกเนาะ
คนมักนก
คนมักนก
ครับ คนมักนกเดี๋ยวจะไปหาต้มน้ำร้อนชงกาแฟให้พี่น้องเพิ่นก่อน
โอ้เฉลย
อารมณ์ดีเนาะอารมณ์ดีเนาะบอกแล้วเนาะ
เนี่ย
จอนอารมณ์ดี มื้ออื่นตอนบ่ายๆพุ่นละจะได้ออกไปหาต่ออยู่ ตอนเช้าจะไปเจาะเลือดอยู่ปทุมเวชโรงพยาบาลปทุมเวช
ผมไป ฉีดมาเอามือว่าแล้วมันยี่สิบแปดนี่เอง
ได้ลูกพ่อไปไหนมันได้ได้ได้ ขันม้วนเลยมันจะคนอยากได้เอ้ามาแล้วนี่นี่ตัวใหญ่นี่
อืม
ตัวนี้ใหญ่นี่
มันตัวเก่าบ้างจ้ะ
แม่นบ่โอ้มันสยายซื่อๆ
ตัวเก่าตัว ตัวเก่า
มันสยายมันสยายขนเออ
ตัวน้อยก็ได้
พุขึ้นว่าหันมันมันหลอดหลอดเนาะมันพุเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่
ไม่ไม่ไม่ เอาลงมาจุดเบิ่งเด้อ เอาผมก็เอาไอ้บุญโฮมมาจุดเบิ่งเด้อเอาลงมารถ จะคู่บ่ เออละ แต่เช้ามาเนี่ยท่านได้หลุดบกจักคำอยู่ ครับพี่น้องเจ้านายเพิ่นเจ้านายไม้เพิ่น สาวบุญโฮม มาหับตัวแต่เช้าแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์อาทิตย์สดใส ไปจะเปิดก่อน
ดูเว้ยดูเว้ย
เสือ
โอ้กันโลกันเสียงสูง
ดูเว้ย
เต็ม
เสียงไงก็มูในเฮียนกับแม่นเล่านี่แหละท้าวบุญโฮม
วา วาสนา
จะเป็นเนื้อคู่กัน เพิ่นว่าอยากได้บุญโฮมเราขอแบ่งน้ำอาจารย์เรา บอกกับบุญโฮมว่าให้มันหมานได้ปะนะตกบ่ายมาวันที่หนึ่ง มาเดี๋ยวมา
สามหมื่นนี่แหละบ่ละ
นั่นเห็นว่าผมไม่ได้บอกได้เท่าไหร่เราบอกเอง
ได้สามหมื่น
แล้วว่าได้ยินแต่ข่าวว่าเอานกถือไปเลย
อืม
เดี๋ยวอยู่น้อง
จะน้ำโศกเนาะ
น้องโศก
ได้สามหมื่นบาทเป็นนะวะ
ก็ถ้าออก
พูดเสียงไม่ได้เสียง
ถ้าออกข้างล่างเลยที่ได้พุ่นละสี่ห้าหมื่น
<laughs> กลางล่างนะ
ครับ
ไอ้ตัวเดียวเนาะ
ทำโศกน้ำกันเนาะ มันหมานเราต่อยอดไปเด้อมันโหไปลูก กินข้าวเพิ่นก็ให้คนเพิ่นก็คือขันนำความสุขเข้ามาครอบครัวเพิ่นเด้อ จะไปนั่งโซโลอยู่ก็ยังเขาร้องเพลงมาได้เด้ เห็นว่าเขาร้องเพลงอ่ะ
บอบอลุกขึ้นเต้นเลยวะ
<laughs> นั่นไปต่อคือบ่มีปากเขาว่า บ่ต้องห่วงหัวสักกี่ดี ปักตะละนี่เออแล้วล่ะบังถ้าบนห้อง
ได้เฉลยจากตัวเลยบ่อาจารย์
เสียงไง สิบสองเหรอ
สิบสองแล้ว
สิบสองแล้วครับมันสลับกันไม่ได้ถือตรงมือนก
โอ้แสดง แสดงว่าอาจารย์ได้มาแตะดนแล้วบ่
ต้น ก็เลี้ยงอยู่นี่ปีเหรอเด้ เสียงไงถ้าบนห้อง
ตัวอยู่เฮือนมันคน
ตอนแรกว่าได้บ่แบ่งราคาเนี่ยได้หรอก
ตัวอยู่เฮือน
มัน
เห็นอาจารย์
มันคน
จะเป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละ <laughs> เป็นเนื้อคู่กัน
มาอยู่ ครับ ที่ผมคุยกับอาจารย์อาจารย์เขาให้สองพันเก้าอ่ะ
แม่น
เอ้าใจชื่อใจว่ะอาจารย์ว่ะ
อืม ปวดฟังเสียงว่าใหญ่ก็มู เป้งเลยล่ะ
อยู่เฮือนเฮาอยู่ในส้มไทย
ตั้งแต่หกโมงฮอดเจ็ดโมงชั่วโมงนึงเต็มบ่ทันหลุดกุกจักคำ จะเป็นโศกน้ำโศกน้ำใจเพิ่นแหละอยู่น้ำเพิ่นแหละเด้อลูก
มีรุดอ่างน้ำอยู่เนาะ
แต่ยินอ่างบ่คำหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่นมีอ่างคำหนึ่งซาบนห้อง ขวามือน่ะมงคลสยามดอกพี่น้องมงคลสยามนี่ อ่า
นกคู่
อย่างนกเขาใหญ่สายคลองเนาะ
ครับ
ไอ้ผู้ชายสามบอครับโบบระเบือว่าฝากตัวน่ะเจ้าหุ่นเท่าบนโน้มไอ้เท่าไอ้
งามแฮง
ยังกันละ
หวาน
มงคลสยาม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เสียงซ้ำนี่จะไปหาสายต่อกับหมานพร้อม ครูเอก นี่คือนกคู่แรกที่เลี้ยงครับ
ผู้เอกในรายการ
เป้าหมายสิต่อคือเลี้ยงฟัง ฮะ
โตแน่แล้วครับโลโตแน่เลี้ยง
จะจีจะได้เราเนี่ยคนบ่มีเวลาเนาะไอ้
มัน
อืม
ผมมีเวลาว่างแค่วันอาทิตย์ครับ
ขันมัน
อืม
ผม คืออย่างที่แล้วว่าเมื่อนี้ปกติเพิ่นสิไปเฮ็ดงานแต่ของบ่เข้าก็เลย
ของบ่เข้า
อื
ได้
สั่งของผลวัน
มาหาเอ้าก็
มครับ
ที่หกคนนี้ได้
ถือว่ามาหาอาจารย์นี่
อืม
นี่คนเรียกส่วนมา
คือบุญโฮมอยากให้มาหาเอามื้อนี้บ่
<laughs>
ผมก็มาซื้อบ้านอยู่ข้างสองก็ได้ปีสองปี
เนี่ยอืม
บ้านเทพทาน
กับสวน
บ้านสวนเทพทาน
กับ
บ้านสวนเทพประทาน
กับอีกงานหนึ่งหนาเฮือนคืองานหนึ่งก็สิ
งานหนึ่ง
สิบสองเมตรนี่นะ
ครับ
แต่ว่าความยาวมันสามสิบเมตร
มา
โอ้เลิก
ประมาณประมาณล้าน
ผมปลูกเป็นสโตนะ
อาศัยว่าเลิก
ว่าอะไรขังนกขังไก่
นั่นน่ะคนมักมันต้องมีเด้นี่แหละก็จะได้มาวันนี้ก็ว่าไม่หมอหอยนกเนาะ
นี่
ตอนแรกไอ้ซื้ออยู่แฮปปี้แลนด์เป็นเท่าเฮาโอ้ยเป็นคอนโดนี่แหละขั้นจุดโอ้ยไม่หมอหอยนกผมเลยขาย
มันอันนั้น
พี่นั่นขายวันนกมานะ
สู้สู้แบบนี้บ่ได้ดอกอาจารย์
แบบนี้แหละเนาะ
ครับมัน
ในสวนเรามันแขวนหลายๆอยู่แล้ว
โอ้ยอยู่หันบ่ต้องหัวกันหัวหาสิบตารางว่าล่ะ
มันใหญ่มันกว้างใหญ่ ต้นไม้ก็มีเนาะต้นหมอกต้นม่วง
บ่เข้าใจอยู่แต่ว่าแบบนี้มันของเราแบบ
คนที่นั่งอยู่กับสร้างกันในคืนนั้น
แม่เมีย
เสามาโซกัน
บ่ได้หา
เป็นได้ลูกพ่อ ลูกพ่อเลยเป็นสยาม
นี่เราของผมตัวหนึ่งขัน
ลูกพ่อแบบนี้
แบบเดียวกันเลยแต่เป็นฟุกเดียวโตมัน
อันนี้มันนี่เลยเป็นสยาม
ผมผมจะใจให้นกคนนะ
เป็นสยามมงคลสยาม
อืม
อืม พานทอง
มีลูกข้อย่างดีได้คนขัน
อืม อันนี้เตเม่เตเม่ไปแต่ว่ากันขันมาแบบมวนอยู่
อืม
ซื้อเขามาสามพัน อารมณ์ดีเพราะว่าในยินเลยขันนี่เยอะ
คนปักไก่กับหมักนกก็สำคัญนั่นล่ะคนหมักไก่ก็หาไก่
มีนกมามาก เนียน
คนหมักนกก็หานก แสวงหาไปเรื่อยๆมีมาได้ก็บ่พอเด้
โอ้อิ่มมาเป็นดอกแก้วนี่
อีบ่เป็นได้มวนไปเลยเด้
อิ่ม เป็นว่าเมียว่าเจ้าจะเบาได้ว่าเขาซื้อนกอีกแล้วว่ะ เสียมาหลายแล้วคำเบานี่เลย ว่าเท่าไปแต่ก็เห็นแล้วก็อยากได้
ความอยากนี่เลย
นั่นอยากได้ นี่แหละมันเอาความสุขสมเฮาเนาะ
เป็นวัยรุ่นเฮ็ดหยังล่ะแต่ไปเกี่ยวเขาก็ยังได้พายไว้นำเนาะ
โอ้ยจะว่าแต่เกี่ยวเขาผมไปทำงานอื่นเมื่อใดเลยเครื่องมือผมเอารถรถไปเลยเด้
ใส่ไว้ บางเทื่อไงเฒ่าพ่อเบิ่งให้
ไปเลย
พอเราพุ่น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 ถืออีกแล้วพุ่นแล้วว่า
เอา
เกี่ยวเขา
มา
เอาเฉลยตัวนี้งามครับ
คักวะ อาลา แต่งดงามไม่หมดอ่ะไล่มันน่ะเจ๊กลางเป็นไง
ลายแตกดีเนาะ
โอ้มันไล่ตีเห็นเลยเด้ไล่ตีไล่ตีมงคลเออเนี่ย
ได้จิกเลยตีเลย
มีกวาดเยี่ยซวงเลย
หมอบ่เจ้า
อ๋อยังว่าเหลือเอาได้เพิ่นก็ได้ดอกบ่ยากดอกคันเพิ่นมีมันขึ้นตัวใดมักมันก็โทรมาเราลงคลิปเบิ่งคลิปเราอยู่ตลอดเนาะ
อืม อืม
สิทันเขาบ่ล่ะ
กันมันสิบอกกันมันบอกก็บอก
อ่า บ่ทันเดียวนี่
เออ เขาพรรษาล่ะไปตาได้ไปซ้ำเพราะว่าตอนนั้นคารมมีมีผัด องค์ใบแรกนี่นี่ สิบแปดสิงหานั่นเขียนไว้จนบางบัวทอง
โอ้ไปต่ออยู่บางบัวทองพุ่น
เอาบักไอ้มงเอาบักไอ้มนต์ดำไปให้จัดกดเนี่ย
เฮา เฮาต่อตัวนั้นไปฝึกกับตัวนี้ ผมใหญ่อยู่เฮือนนั้นต้องไปฝึกกับนกตองสิมันสิเป็น
ครับบ่เป็นอีกปานนี้คุณให้ไป
หมดแล้วมันสิลงจากไฟใหม่หมดแล้ว
บ่ให้ไปอยู่กับคุณนายเฉลิมแตนอยู่เรือน
ตัวนั้นมันถือ
คุณนายเชลแตน
คือ
มันไม่ยาก
บ่แฟนเพิ่นนั่นแหละครับ
อ๋อ
ถือเลขรู้กันในตัวนั้นมันถือ
เพราะว่า ถ้าใครอยู่ในบ้านน่ะกูขันคักขันแน่นกตัวนี้
เนี่ย อืมเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยว
ก็เลยก็เลยเอาออกเอาออกไปอยู่บ้านสวนเพิ่นอยู่คอกไก่ครับ
สวน
อืมครับ
อยู่สุ่มไก่
มันเป็นจะสื่ออยู่ได้มันจะเลื่อนไปไว้
ผมก็ซื้อไว้แล้ว
แถวตลาดไทยมันจะเลื่อนไว้ผมโอ้ยังได้อยู่
แป๊บเดียว
เป็นเมียญาติเมียบอกกล้า
น่าว่าจะ จะมีเงินนี่ไปหาซื้อ
ตะกี้ผมรู้จักกับลุงฟ้าตอนนกหัวจุกขายผมซื้อแล้วประจำเลย ผมเป็นคนซื้อนกบัวตอกว่ามันจะได้ครับ ได้ปุ๊บเราจะโทรมาเลย
สื่อใจกันเลย
ลุงฟ้า พี่เขียวผมได้นกอะไรเออลุงเอาเท่าไหร่ล่ะไม่แล้วแต่จะให้เอาไปเอาไปเกใส่มือให้ห้าร้อยตัวละเขาให้ฉันแล้วนะพันหนึ่งผมก็ให้พันห้าจะเป็นจังซี่เลย
เฮ้ยก็เนี่ยนก นกหัวจุกก็ให้เราหาไปให้แล้วลงแล้วเรายังเรียนมาเอาไปตัว
เออเอาแบบไหนบอกหมด
ราคา อยากได้นกหัวจุกเพิ่นว่า
ไม่อยากได้พอพอได้ไปต่อน้ำนี่นะผมเห็นมัน
อืม
บ่ต่อแล้วแขวนไว้ในสวนให้มันขังดี
บินอ้วนอยู่นี่ตัวนี้ ไปซื้อตลาดไทยอะไรมีแต่ตายผมเลยเนาะ
ตลาดไทยเราจากนี้ละ นี่คน ตามคงงูกัน
โอ้ยไปตลาดไทยไปยามเบิ่งกับว่าเมียอยากได้ก็ซื้อเอาติล่ะ อ้ายว่าซั่น
เตือนแหน่นวลหัว
เลือกเอาเลยว่าซั่น
อะไรของเนี่ยแหละ
อืม
ก็อยู่ในอาจารย์แล้วอาจารย์เลือกให้
อืม
หรือเพิ่นอยากเป็นเนื้อคู่กันอยู่ยักษ์คือว่าแหละ
แต่ว่าน้ำโศกเสียเนาะ
เออ
วันหยุดกะไปตอนนกกลับมากับเฮ็ดกงนี่ใบแรกที่เฮ็ดนี่
อ๋อ
มีคนมาขอซื้อ อาจารย์ผมบอกขอใบแรกซะไว้มันยังมันบ่เป็นตะเบิ้งบ่เป็นหยังผมขอเป็นใบแรก ขอเป็นใบแรกที่อาจารย์เฮ็ดนี่แหละใบแรกๆเลยนี่
โอ้
เออรถไฟอย่างดีสี่มัน เอาไปนี่แล้วว่าซั่น
อันนี้อันนี้ยังบ่ขันอยู่อาจารย์
มันบ่ขันจะเข้าเลย นกปากหนักปากหนักจนนกห้ามขันยาก
นกงามเนาะ นกงามมันเป็นสิรู้เห็นว่าตัวอยู่เฮือนนั่น
อืม
อืมอ้าวมันคือบอกหน่อยอยู่เฮือนนั่นน่ะตัวน้อยๆแต่ว่าเสียงสองกบเอาก็เหลือเกิน
ไปถือ
อืม
ไปถือไอ้กะเว้าเขา
เจ้
นกเพิ่น
โอ้ยกาวเอาเขามันน่ะผมใช้ไปหันเนี่ยว่ามันจะบ่ขันอีก
บ่
กาวเอาติดปะเนี่ยข้อว่ามันหมูจะถูกเชือดคนแรกคนหลอกมาเบิ่งเต้ผมก็อายมาตั้ง
ผมก็นกกระปูดตัว เขามวยมึงตายวะ สมหนางบ่วะ
ตัวแรกตัวแรกของชีวิตที่คือบุญโฮมนี่ละไปอยู่น้ำ
เออว่าพี่บังรักคุณ
ทั้งต่อทั้งฟังเสียงแหละผม
อืม
ได้กี่เห็น
อีกตัวหนึ่งที่เขาเขาเอาเขา แบ่งไปบางกะปิไอ อาจารย์ ปัญญาคนอุบลตัวนึง
ถ้ามีเวลานี่ไป ไอ้นี่อยู่หินหลับนี่แหมเว้ยบ้านพี่น้องเฮาอยู่หันเนาะบ้านอายเนาะ
กินรับใส่
หินหลับไอ้ไอ้
สาแก้ว
บ่ไอ้อยู่หมู่เวกไหม
นกเล็ก
เออได้ยินผมไปอยู่เนาะผมก็เอานกไปนำแล้ว
อืม
รอตีนเขามือละสองมือละสามบายบายไป
จะได้ขึ้นไปต่ออยู่เพราะว่า
โอ้หลายอย่างเลย
ไปเอานกน้ำเลยลุงชัยอยู่ ที่คิว
นกนกตีนเขาน่ะ
สั่งนกแล้วไว้ป่านนี้มันมีเหตุการณ์อยู่ที่ไหนเลยไม่ได้ไปเอา
หลายแห่ง
ว่า
บ่มีดอกกันขันขึ้นว่าบ่เขาน่ะ
หลายเลยที
นกดีนั่นเลยนกเขา
อืม ลุงชัยสีคิว
เอามาว่าข้าวๆนี่ขึ้นแล้ว
อะไรก็มาตีไปเอาอยู่น้ำเพิ่น
นกภูเขาหนูดีแฮง เอามาขังไว้พวกข้าวขึ้นเลยไหม
สั่งนกเลย
เป็นงูอยากได้
มันแตกหอดมันแตกหอดปลายไปเลย
เอาก็เอาตัววะ
มันแตกหอดปลายไปเลย ได้หมดงามนะ
มาเบิ่งดูได้ครับลุง
ปลายทีนี้
อ๋อ
บ่มันแตกปลายเส้นสุดมันนั่น
ปลายเส้นปลายปลายเส้น นะ ปลายเส้นสุดมันจะเป็นงามอ่ะ
อ๋อเป็นรูปหัวใจไปเลย
แตกลายมดงามแล้วอ่ะลายปากมดงามเนาะ สีดำมันหนังสีอ่างเนี่ยนกหมา
ก็ตัวหน่อยๆเลี้ยวๆ ตัวนี้มันเป็นปลายขามใหญ่
แตกมดงามตอนนี้ยังบ่มีคนมีมดงามเลยก็บางเรื่องมดงาม มันเอาบางทีรุ่นเนี่ยโอ้ยสองชั่วโมงกว่าเนี่ย รุ่นเดียวรุ่นนี้ดิเพื่อน
เจริญมงคล
ก็สิเขาก็จะเหยียบให้เออ
เจริญมงคล
เลยบางคนสยาม
ขอบคุณ
อ่ะพี่น้องเอ้ยพ่อคน พ่อคนดีมีน้ำใจแล้วครับ ตอนแรกเปิดให้ราคาหนึ่งเพิ่นให้เพิ่นมีติปให้เด้เพิ่นมีติปให้ครับ แล้วผมก็เห็นนี่แหละสไตล์เดียวกันครับผมไม่ได้ซื้อนกแต่บตอนี่มีแต่บวกเพิ่มเพิ่นว่าเพิ่นได้น้ำ มาสามหมื่นกว่าก็ได้ซื้อบนโฮมแล้ว หรือก็ตากันเถอะ
ซื้อปาก
ชื่อปากกันชื่อๆกันยังได้หมาน
ซื้อปากซื้อได้ก็ว่าซื้อเลข
ซื้อซื้อปากไปเลยไปซื้อเลขบุญโฮมเอาโศกเอาไส้ให้เพิ่นหมานได้มา สามหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโชคดีสำหรับวันนี้ผมเขียวคอนเดิมนะครับเนาะสาม ตุลาคมก็สิมอบเจ้าบุญโฮม
อ่ะไป
นกริวเฟื่องผมจะนี่ให้ไปเป็นอ่าเจ้าเป็นจอมเป็นเจ้าของไม้ครับนายไม้ได้อลูกเด้อ
ครับ
ไปคำไปคุ้นเด้อคำหน้าคุ้นหลังมึง แบ่งกันไปเนาะสมบัติผลัดกันชมเนาะขอบคุณหลายๆที่ไว้วางใจค่ายเขียวคอนเดิมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาหาใหม่อีก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะนี่
ครับ เอาหนามออกก่อนมาหากิน
สมควรแก่เวลาแล้ว ผมก็จะไปทำงานมาดิครับ
นี่เกี่ยว